เรียบร้อยครับติดตั้งลงรถนะครับสำหรับ Toyota Vigo ฮะ ตอนนี้เช็ค 4 step นะฮะ step แรกเช็คเฟสลำโพงครับ ประตูหน้า 8644 นะฮะ ไปกันอย่างรวดเร็วฮะ แผงประตูหลังนะครับ หรือบางคนเรียกแผงหลังนั่นเองนะครับ ก็ 8644 สี Ice Blue ฮะ เช็คเฟสลำโพงผ่านไปฮะ เช็ค 4 step ปิดเปิดไฟครับ ปิดไฟจะเห็นว่าหุ้มหนังเป็นสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีดำนะครับ นี่ฮะ เปิดฮะ เปิดไฟครับเรียบร้อยมาดูงาน wiring สายกันหน่อยครับ เดี๋ยวจะไปแสงสีเสียงทดสอบเพลงในตัวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะ งาน wiring สายสวยงามครับ ทั้ง power amp ทั้ง capa นะครับ แผงหลังใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ 8644 นะครับ ตู้ 12 นิ้ว 12 นิ้ว 180 ฮะ เปิดเบสให้หน่อยครับ ช่างผมไม่บอกไม่มีเปิดเลยนะครับ แบบนี้ฮะ เครื่องเล่นเปลี่ยนใหม่เป็นจอ Android นะครับ ตัวนี้ฮะ เปิดไฟหรี่ให้หน่อยฮะ ไฟจะขึ้นตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ แผงประตูครึ่งท่อนนะครับ 8644 นะฮะ งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แม่สีน้ำเงินโดเรมอนตัด สีดำนะครับ เลือกใช้ไฟสีไอบูนี่แม่สว่างสวัยจริงๆฮะ เข้ากันเข้ากันนะฮะ ถือว่าตัดสินใจไม่ผิดนะครับสำหรับลูกค้า หนังสีไหนไฟสีนั้นนะสวยแน่นอนนะครับ ดูแผงประตูครับ ครึ่งท่อนแบบดูเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ บางคนอยากได้ครึ่งท่อนใหญ่บอกได้นะครับ จะเรียงเป็น 8 6 4 4 หรือจะเรียง 3 ดอกเลยก็ได้ฮะ จะเรียง 4 ดอกเอา tweeter ไว้บนเราก็จัดให้นะครับ ตามคำขอฮะ สำหรับ 4 step นะฮะเรียบร้อยทดสอบเสียงเรียบร้อยเดี๋ยวส่งงานกันอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ รอฟังเสียงได้เลยครับ